ยังไงครับวัยรุ่น ยังไงไวตรงกลางครับผมเรียบร้อยครับผม100,000ไปแล้วครับเย็ดเคไม่ได้มองแล้วเมื่อกี้ โอ้โห 158,780 บาทครับผมกับช่วงเวลาโบนัสแตกนะครับโอ้โห เฮ้ยแล้ว free game เข้าซ้ำหรือเปล่าครับดอกนี้อย่าบอกนะว่า free game เข้าซ้ำ คำเตือนคลิปนี้จะทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้นเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามนะครับ
ที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวา
กราบสวัสดีกันด้วยนะครับแหมวันนี้ก็อยู่กับเฮีย2อีกเช่นเคยครับผม กับช่องเฮีย2สล็อตซิ่งครับวันนี้ก็มาปั่นสล็อตโชว์เพื่อนๆนะครับ กับช่วงเวลานะครับโบนัสแตกนะครับในกลุ่ม VIP นะครับ ก็ดูกันนะครับว่าวันนี้นะครับจะปังแค่ไหนนะครับ ก็วันนี้ก็3โมงแล้วนะครับบ่าย3โมงนะ เกมFortune Ganesha นะครับก็ ช่วงเวลาแตกเนี่ย3โมงถึง4โมงเย็นนะครับ แล้วก็ใครที่ชื่นชอบคลิปแบบนี้นะครับผม ไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้พวกเราสักหน่อยแล้วกันนะครับจะได้มีแรงในทำคลิปต่อๆไปนะครับ แล้วก็อย่างที่เฮียบอกทุกครั้งนะครับทุกคลิปนะครับไม่นำให้เล่นตามนะครับดูความบันเทิงเท่านั้นพอนะ ไปเริ่มเกมกันเลยครับ วันนี้เฮียมาทุน99บาทนะครับก็ทุนน้อยๆนะครับ แต่บวกกับช่วงเวลาแตกนะดูกันว่าจะปังหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวไปเริ่มกันเลยครับ ไปเบ็ดละ5บาทครับผมเหมือนเดิมครับ แล้ว free game เหมือนจะมาเลยนะเมื่อกี้ ยังไงวะรุ่น มาสวยๆหน่อย อย่างเงี้ยอะไรเฮียชอบผมอย่างเงี้ยอะไรเฮียชอบมายังไงครับ ไปสิหมุนไป ดอกนี้ยังไงครับ free game มาหรือเปล่าครับโอ้โห มาหรือเปล่าอีกตัวหนึ่ง จนได้ครับแหมแล้วมาแบบนี้ก็ชื่นใจครับ โอ้5ตัวเลยเหรอ เอาเรื่องเหมือนกันนะ อย่างนี้เฮียบอกผมว่าช่วงเวลาแตกนะครับ คนจะรวยขายขี้ก็รวยนะครับมา สวยๆหน่อย สวยๆหน่อยเจ็บตัวคูณมาแบบนี้ยังไงครับไปต่อยาวๆแน่นอนครับแบบนี้นะ แล้ว10มาแบบนี้โอเคครับเปลี่ยนคูณตรงกลางเป็นอย่างนี้แล้วคูณต่อไปเรื่อยๆครับไม่จบไม่สิ้นแน่นอนแม่อะไรเสียดายครับ บวกมา927 บาทแล้วไปกันต่อนะครับเหลือต้อง8หมุนนั่นเพื่อนนะ ไปกันยาวๆเลยครับคิวตรงกลางแบบนี้ยังไงครับแล้วเจมาโอ้โหแล้วยังนิ่งอยู่นะ ไปต่อได้เลยครับมาเจ10มารู้เรื่องกับเบื้องแตกแล้วเป็นตรงกลางคูณมารู้เรื่องผมคูณ18ไปแล้วเก็บยาวๆครับ โอ้โห เอาจนได้อีก156 บาทนะครับ ไปกันต่อเลยครับ ทุน99 บาทบวกมา 1,000 แล้วนะครับเพื่อนนะ ดูนี้วันนี้เฮียจะไปถึงเท่าไหร่นะครับ แต่ส่วนใหญ่เฮียจะ limit อยู่แค่100,000นะเพราะว่ามากกว่านี้คงไม่น่าจะได้แล้วนะครับ อย่างไงวัยรุ่นแหม่แล้วยังไม่มานะครับไปต่อไหม โอ้โหแล้วบวกมา 1,176 บาทครับผมขออนุญาตเดินทางต่อเลยแล้วกันนะครับ ไม่หมุนแล้วครับ bet ละ5 บาทนะครับขออนุญาตไป bet ละ40 40 20 ครั้งเอาได้30 ครั้งเลยนะกลับไปครับผมจัดไปครับ อย่างที่เฮียบอกทุกคลิปนะครับผมถ้าเป็นช่วงเวลาแตกนะครับให้แนะนำว่าต้องมีอย่างน้อย20หมุนนะครับให้ได้นะครับเพราะว่ารู้ไหมเพราะว่ากว่าจะถึงโบนัสหรือว่ากว่าจะถึงการเข้า free game นะครับ บอกตรงนะครับว่าต้องใช้การหมุนเยอะมากนะอย่างน้อยต้อง20 ครั้งครับผมเพื่อให้อยู่รอดครับ ไป แล้วดอกนี้ free game ว่าไงครับมาหรือเปล่ายังไงครับ แหม่ไม่มานะ เนี่ยอย่างนี้ลายนี้สวยครับผู้หญิงผู้ชายนะครับแถวแรกนะครับ ถ้าเป็นสูตรเฮียเฮ้ยเต็มหน้าเลยครับ960 บาทเอาเรื่องครับผมแล้วเจมาวายเฮ้ยตรงกลางโอ้โห8,708 บาทเย็ดแค่แล้วผู้หญิงมาซ้ำอีกทีหนึ่งครับแล้ววายตรงกลางเป็นแบบนี้โอ้โหเอาเรื่องกับเบื้องแตกครับผม โอ้โหดอกเดียวเป็นหมื่น กับช่วงเวลาโบนัสแตกของเฮียในกลุ่ม VIP ครับโอ้โหดอกเดียวเป็นหมื่นครับ เอาเรื่องนะเอาเรื่องครับผมเอาเรื่องครับแบบนี้นะครับ ไปต่อเลยครับเฮียขออนุญาตขยับ bet ขึ้นเลยแล้วกันครับ ไป bet ละ200ไป โอ้ไม่ต้องอะไรมากเลยครับขอแค่รู้ช่วงเวลานะครับในกลุ่มนะครับ และอย่างที่เฮียบอกทุกคลิปนะครับไม่แนะนำให้เล่นตามนะครับเพื่อความบันเทิงพอนะ แล้วก็ถ้าใครชื่นชอบคลิปแบบนี้นะครับผมเป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะครับทีมงานเฮีย2สล็อตซิ่งกันด้วยนะครับ จะได้มีแรงในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ไป บอกแล้วช่วงเวลาแตกแบบนี้นะครับ โอ้ไม่มาเลยนะ ใส่ต้องเบ็ดละ400นะครับถึงจะมานะ ยังไงครับแบบนี้ มา มา ไปเรื่อยๆผมอย่างนี้ได้อยู่นะอย่างนี้ได้อยู่นะครับ มาคิวมาตรงกลางครับผมได้อยู่นะแล้วไปต่อครับผมแล้ววายตรงกลางนี้เต็มหน้าไป600 บาทครับผมเย็ดเข้เบานะครับ เดี๋ยวเฮียขออนุญาต ไป400แล้วกันนะครับ ช่วงเวลาแตกนะครับ ในกลุ่มนะครับ ดอกนี้ว่าไงครับไอ้รุ่น มาเอเต็มหน้าครับผมแล้วยังไงเปลี่ยนเป็นผู้ชายตรงกลางแล้วเป็นเคตรงกลางครับวายมาสวยๆหน่อยดิ ผู้หญิงมาครับอย่างนี้รู้เรื่องกระเบื้องแตกแน่นอนครับยังไงครับวัยรุ่น ยังไงวายตรงกลางครับผมเรียบร้อยครับผม100,000ไปแล้วครับเย็ดเคไม่ได้มองแล้วเมื่อกี้ โอ้โห 158,780 บาทครับผมกับช่วงเวลาโบนัสแตกนะครับโอ้โห เฮ้ยแล้ว free game เข้าซ้ำหรือเปล่าครับดอกนี้อย่าบอกนะว่า free game เข้าซ้ำครับโอ้โหเรียบร้อยครับเย็ดแค่ช่วงเวลาแตกโหดจริงครับ โหเบ็ดละ400เพื่อนๆมา มาเด้ 2,400 แล้วเปลี่ยนคูณตรงกลางเป็น18,000 แล้วคูณไปต่อเรื่อยๆ74,400 ครับโอ้โห เย็ดแค่เอาเรื่องผมช่วงเวลาแตกในกลุ่มครับโอ้โหแบบนี้เฮียชอบ อย่างไงครับไวตรงกลางแบบนี้ไปต่อ 8,880 บาทโหเอาเรื่องกระเบื้องแตกครับผมเย็ดแค่ แล้วไปต่อยาวๆครับแบบนี้นะ ขอตัวหนักๆหน่อยได้ไหม มาเจมา อย่างไงครับ โอ้โหแล้ว บวกมา 88,320 บาทนะครับ ก็ บวกมา 250,000 แล้วนะทุน99 บาทเองนะครับ ก็ขออนุญาตไปสักหน่อยแล้วกันนะ อยากรู้ว่าผมอยากรู้นะครับว่า จะแตกอีกหรือเปล่านะครับ ปกติเนี่ยถ้าเฮียแตกแบบนี้แล้วนะครับเฮียจะไม่ไปต่อแล้วนะเพราะว่า โอกาสที่มันจะมาหรือว่าจะแตกเนี่ยเฮียว่าเปอร์เซ็นต์ที่ยากมากนะครับ แต่เราบวกมาเยอะแล้วนะเดี๋ยวเฮียจะเดินให้ดูนะครับว่า ถ้าได้แล้วควรหยุดนะครับควรที่จะไปถอนเงินนะไม่ควรที่จะเล่นต่อนะครับ เฮียจะเล่นให้ดูนะครับว่า มัน ไม่เข้าแล้วนะครับเอาจริงนะไม่เข้าแล้วนะครับยังไงก็ไม่เข้านะเพราะว่ามันบวกไปแล้วนะครับบวกหนักด้วยนะครับ อ่ะมาสวยๆหรือเปล่า มาสวยๆหน่อยแล้วเปลี่ยนวายตรงกลางครับอย่างนี้พอได้นะครับอย่างนี้พอได้นะอย่างนี้พอได้นะครับ มา มาต่อยาวๆครับ แต่ยังเบานะครับ bet ละ400นะเพื่อนดูให้ดีนะ bet ละ400นะครับ อย่างนี้ไม่ค่อยแตกนะเฮียส่วนตัวเฮียว่าไม่แตกแล้วนะครับเดี๋ยวครบ10หมุนแล้วเดี๋ยวเฮียพอแล้วนะ เฮียเล่นให้ดูนะครับว่าถ้าแตกแล้วควรที่จะถอนเงินนะครับไม่ควรเล่นต่อแล้วนะครับ ไว้พรุ่งนี้ค่อยเล่นใหม่ก็ได้นะหรือว่าเปลี่ยนเกมก็ได้นะครับผม เกมมีเยอะแยะนะ ช่วงเวลาในกลุ่ม VIP เนี่ยมีหลายเกมนะครับให้เลือกนะครับ ก็ เดี๋ยวครบ นี่เราเฮียพอนะครับ ก็วันนี้ก็แค่นี้พอนะบวกมาก็วันนี้ 248,321 บาทนะครับทุนเราแค่99 บาทเท่านั้นเองนะกับ bet ละ400 บาทครับก็ถ้าใครนะครับชื่นชอบคลิปแบบนี้นะครับผมประมาณนี้นะช่วงเวลาแตกนะครับในกลุ่ม VIP แบบนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะครับทีมงานเฮีย2สล็อตซิ่งกันด้วยนะครับจะได้มีแรง ทำคลิปต่อๆไปนะ ไงก็ ขออนุญาตไปถอนเงินก่อนแล้วกันครับแล้วเดี๋ยวไว้ถ้าเฮียมีสูตรดีๆนะครับหรือว่ามีช่วงเวลาโบนัสนะครับมาแนะนำนะครับก็ จะทำคลิปต่อไปนะฝากเพื่อนกดติดตามไว้ด้วยแล้วกันครับไว้พบกันใหม่นะครับในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ